เป็นอีหยังปวดขี้แต่บ่กล้าเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำมันเป็นอีหยัง ห้องน้ำมันเหม็นก็เหม็นสกปรกก็สกปรก สิไปไสเป็นหยังต้องมียาดม สิไปเข้าห้องน้ำ ไปเข้าห้องน้ำเป็นหยังก็ต้องมียาดม นี่สิพาไปเบิ่ง นี่เด้สุขาดีมีความสุข เย้สบายใจแล้ว ห้องน้ำไม่เหม็น
โรงเรียนบ้านโต่งโต้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ได้รับงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำ โครงการสุขาดีมีความสุข ตามแนวทางขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข ทำให้นักเรียนมีห้องน้ำสะอาดและปลอดภัย เพียงพอต่อการใช้สอย โรงเรียนบ้านโต่งโต้น ขอขอบพระคุณค่ะ
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Pense à moi, c'est très bien. T'es dans la peau, mashallah. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la peau, mashallah. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. T'es dans la peau.